สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม Cooking Mama Cuisine เรามาลุ้นกันเลยว่าคลิปนี้เราจะได้ทำเมนูอะไรกัน เข้าครัวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราเลือกวัตถุดิบในการทำก่อน เราเลือกมันฝรั่งนะ อุ๊ย มีเมนูให้ทำด้วยล่ะ
I wonder what it will make.
ขั้นตอนแรกปอกเปลือก แล้วก็เอามันฝรั่งมานะ แล้วก็ทำการปอกเปลือกมันฝรั่งนั่นเองปอกเข้าไป ปอกเข้าไป ปอกเข้าไป ชึบชึบนี่มีดปอกแล้วคมขนาดเลย ชวบชวบนี่ เธอมันเลิศมาก เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปตัดส่วนผสม เราก็เอามันฝรั่งที่เราปอกเปลือกเมื่อกี้นะ เอามาทำการหั่นนั่นเอง ก็หั่นเป็นชิ้นนะ แล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นแท่งแบบนี้ เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ขั้นตอนต่อไปเอาไปทอดนะเพื่อนๆ ก็เอามันฝรั่งไปทอดเอง แล้วก็ลงไปในน้ำมันเดือดๆเลย แล้วก็รอเวลา ใกล้แล้วใกล้แล้ว สุกแล้ว
Incredible! You're so talented! Here's the result!
เรามาดูหน้าตากัน ว้าว หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะเพื่อนๆ เมนูที่เราทำในวันนี้ก็คือ มันฝรั่งทอดนั่นเอ
Perfect!
ง
Mama's impressed!
โอ้โหควันยังร้อนๆอยู่เลยนะเพื่อนๆ ที่ช่องยังมีอีกหลายเมนูให้เพื่อนๆรับชมเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ